สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะสำหรับ อี พี สาม ในวันนี้นะคะ เราจะมาศึกษากันในหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศค่ะ จากครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ดูว่าการที่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดในระบบนิเวศอะค่ะเขาถ่ายทอดพลังงานกันอย่างไร แล้วก็เขามีการสะสมสารพิษกันในร่างกายของเขาอย่างไรนะคะ วันนี้มาดูว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาอยู่กันแบบไหนนะคะ ชื่อเรียกความสัมพันธ์แต่ละชนิดเป็นอย่างไรนะคะ ไปศึกษากันเลยค่ะสำหรับรูปแบบของความสัมพันธ์นะคะ ที่นำมาให้ดูในวันนี้ก็จะมีทั้งหมดหกแบบนะคะ อันแรกก็จะเป็นแบบภาวะพึ่งพากันนะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน อันที่สามภาวะอิงอาศัยหรือว่าจะเรียกว่าภาวะเกื้อกูลก็ได้ค่ะ อันที่สี่ภาวะล่าเหยื่อค่ะ อันที่ห้าภาวะปรสิต แล้วก็อันสุดท้ายก็คือภาวะแก่งแย่ง โดยแต่ละอันนะคะจะมีการกำหนดสัญลักษณ์นะคะ เพื่อแทนการได้ประโยชน์หรือการเสียประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะ โดยถ้าเมื่อไรที่ความสัมพันธ์นะคะ แทนด้วยเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ก็จะแปลว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเนี่ยได้ประโยชน์ แต่ถ้าแทนเป็นเครื่องหมายลบนะคะ แปลว่าสิ่งมีชีวิตนั้นน่ะเกิดการเสียประโยชน์เกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายที่เป็นเลขศูนย์นะคะ ก็แปลว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเนี่ยไม่ได้แล้วก็ไม่เสียประโยชน์เลยค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์แรกเลยนะคะ ก็คือภาวะพึ่งพากันนะคะ ภาวะพึ่งพากันเนี่ยมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดที่อาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ต่างฝ่ายเนี่ยต่างได้ประโยชน์ร่วมกัน แต่ในทางนี้ทางนั้น เอ่อ หากสิ่งมีชีวิตสองชนิดเนี่ยแยกออกจากกันนะคะ สิ่งมีชีวิตสองชนิดเนี่ยก็จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เลยนะคะ รูปแบบของความสัมพันธ์นะคะ จะให้เป็นเครื่องหมายบวกกับบวกนะคะ ก็คือต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ทั้งคู่นะคะ ตัวอย่างอันแรกก็คือรากับสาหร่ายนะคะ หรือเราก็จะเรียกว่ารวมๆกันว่าไลเคนนะคะ โดยรากับสาหร่ายเนี่ยนะคะ ราเนี่ยจะทำหน้าที่ให้ความให้ความชุ่มชื้นกับแร่ธาตุนะคะ ให้กับสาหร่าย ส่วนไอ้ตัวสาหร่ายเนี่ยก็จะทำหน้าที่สร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ให้กับเจ้าตัวรานั่นเองนะคะ สองตัวนี้ก็คืออยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งสองตัวนี้จากกันไปนะคะ สาหร่ายมันก็ไม่มีความชุ่มชื้นจากรานะคะ แล้วก็รามันก็ไม่ได้อาหารจากสาหร่าย มันก็อาจจะทำให้ตายทั้งคู่เลย มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือโปรโตซัวในลำไส้ปลวกนะคะ ไอตัวโปรโตซัวเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็น สิ่งที่ช่วยให้ปลวกเนี่ยย่อยพวกเซลลูโลสพวกไม้ที่ปลวกกินเข้าไปได้นะคะทำให้ปลวกเนี่ยก็คือระบบย่อยอาหารมันก็ดีอะนะคะ แล้วก็เจ้าตัว ปลวกเนี่ยมันก็ให้ที่อยู่อาศัยกับเจ้าตัวโปรโตซัวนะคะ ในกรณีที่สองตัวนี้มันแยกออกจากกันนะคะ ปลวกก็จะไม่สามารถย่อยไอตัวเซลลูโลสหรือว่าตัวไม้เนี่ยที่ปลวกมันกินเข้าไปได้ แล้วก็ อาจจะทำให้ตายก็ได้ หรือว่าถ้าโปรโตซัวมันไม่ได้อยู่ในลำไส้ปลวกเนี่ยแบบไม่มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมเนี่ยมันก็อาจจะเสียชีวิตได้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ ในภาวะแบบพึ่งพากันนะคะ ก็คือแบคทีเรียในปมรากถั่ว ในพืชตระกูลถั่วค่ะ มันก็จะมีปมรากนะคะ แล้วมันก็จะมีแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าไรโซเบียม ที่จะทำหน้าที่ตรึงแก๊สไนโตรเจนนะคะ ให้เป็นพวกปุ๋ยแล้วก็แร่ธาตุให้กับต้นถั่วนะคะ แต่ทีนี้ต้นถั่วเนี่ยก็ ให้ประโยชน์ก็คือให้เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าตัวแบคทีเรียนะคะ ถ้าสองสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ทั้งสองอย่างเนี่ยแยกออกจากกันนะคะ ถั่วมันก็ไม่มีธาตุอาหารเนาะ มันไม่สามารถตรึงไนโตรเจนได้เอง ส่วนเจ้าตัวแบคทีเรียเนี่ยมันก็ไม่สามารถอยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าจากกันไปเนี่ยมันไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคะ นี่ก็คือเป็นภาวะแบบพึ่งพากันค่ะ รูปแบบความสัมพันธ์ต่อมานะคะ ก็คือภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกัน การได้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดเนี่ยต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ แต่มันจะแตกต่างกับภาวะแบบพึ่งพาอันแรกก็คือไอสิ่งมีชีวิตสองชนิดเนี้ยเวลามันแยกกันอยู่มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นอันแรกเนี่ยนกเอี้ยงกับควายนะคะ ตัวควายเนี่ยมันก็จะมีแมลงตัวเล็กๆอ่ะมาสร้างความรำคาญให้บนผิวหนังนะคะ ตัวนกเอี้ยงเนี่ยมันก็จะมาเกาะกินไอ้เจ้าตัวแมลงตัวเล็กๆเหล่านั้นทำให้ควายเนี่ยมันไม่ต้องคอยรำคาญผิวหนังของมันเนี่ยควายก็ได้ประโยชน์ ส่วนนกเอี้ยงอ่ะได้ประโยชน์จากไหน ก็คือได้อาหารนะคะจากตัวแมลงตัวเล็กๆที่มันทานเข้าไปนั่นเองนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบเออวันใดวันหนึ่งที่แบบเออควายไม่มีนกเอี้ยงมาเกาะเนี่ยควายมันก็ไม่ตายนะคะ มันก็สามารถอยู่ได้ ส่วนนกเอี้ยงเนี่ยถ้าไม่ได้มากินอาหารจากบนหลัง หลังเจ้าตัวควายเนี่ยไม่ได้มาเกาะกินแมลงอ่ะมันก็ยังสามารถอยู่ได้เหมือนกัน ตัวอย่างต่อมาของภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ก็คือมดดำกับเพลี้ย ตัวเพลี้ยก็คือตัวสีขาวๆตรงนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเกาะอยู่ตรงต้นไม้เนาะ เอ่อความสัมพันธ์ของสองตัวนี้เนี่ยก็คือเวลาที่ไอ้มดดำอ่ะมันจะไปหาอาหารอ่ะมันจะพาตัวเพลี้ยไปด้วย เพื่อทำให้เพลี้ยเนี่ยใช้ปากอ่ะเจาะเข้าไปดูดน้ำหวานหรือว่าน้ำเลี้ยงของพืชอ่ะออกมานะคะมดเอ่อเจ้าตัวเพลี้ยเนี่ยก็ได้อาหาร ส่วนมดดำเนี่ยมันก็จะกินไอ้น้ำหวานหรือว่าน้ำเลี้ยงอ่ะที่ที่เพลี้ยมันปล่อยออกมาทีหนึ่งนะคะ ก็คือต่างฝ่ายก็ต่างได้ประโยชน์ร่วมกัน ตัวอย่างต่อไปอันนี้น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ อาจจะเห็นในชีวิตประจำวันตลอดเลยก็คือตัวดอกไม้กับแมลงเนาะ เจ้าตัวแมลงเนี่ยมันก็จะมาหาน้ำหวานกินแถวดอกไม้นะคะ แต่ประโยชน์ที่แมลงทำให้ดอกไม้ก็คือตัวเกสรอะที่เป็นเกสรตัวผู้อะค่ะ สีเหลืองๆเนี่ยมันก็จะติดไปกับตัวแมลงนะคะ เมื่อแมลงอะไปกินน้ำหวานจากดอกไม้อีกดอกหนึ่งอะมันก็จะช่วยให้พืชเนี่ยเกิดการผสมพันธุ์ได้นั่นเอง ตัวอย่างสุดท้ายนะคะของภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ก็คือปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเลนะคะ อ่า อันนี้จะพบในพวกทะเลลึกๆเนาะ ตัวดอกไม้ทะเลเนี่ยมันจะมาเกาะอยู่ที่กระดองของปูเสฉวนนะคะ แล้วก็ปูเสฉวนเนี่ยมันก็จะใช้ตัวดอกไม้ทะเลเนี่ยในการพรางตัวจากศัตรูนะคะ แล้วก็ยังอาศัยตัวพิษเข็มพิษของดอกไม้ทะเลเนี่ยในการปกป้องตัวของมันเองด้วย ทีนี้ ดอกไม้ทะเลเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าไอ้เจ้าตัวปูเสฉวนเนี่ยเวลามันไปกินอาหารหรือว่ามันเดินไปอะค่ะ เศษอาหารที่มันกินหรือว่าแหล่งนั้นๆน่ะไอ้เจ้าตัวดอกไม้ทะเลมันก็จะได้รับอาหารไปด้วยนั่นเอง ภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ เครื่องหมายที่เขียนก็ใช้เป็นเครื่องหมายบวกกับบวกก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดได้ประโยชน์เหมือนกันค่ะ รูปแบบความสัมพันธ์ต่อมานะคะ ก็คือภาวะอิงอาศัยหรือที่เรียกกันว่าภาวะเกื้อกูลก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์แบบอิงอาศัยหรือเกื้อกูลเนี่ยก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดเนี่ยอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ แต่มันจะมีฝ่ายหนึ่งอ่ะที่ได้ประโยชน์ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้แล้วก็ไม่เสียประโยชน์ ดังนั้นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนความสัมพันธ์นี้ก็คือจะเป็นบวกกับศูนย์นั่นเอง ตัวอย่างของความสัมพันธ์ชนิดนี้นะคะ ก็คือกล้วยไม้กับต้นไม้ ไอตัวกล้วยไม้เนี่ยนะคะ มันก็จะมาขอเกาะหรือว่าขออาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่นะคะ โดยที่ ต้นไม้ใหญ่ก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรแบบเธอก็อยู่ เธอจะอยู่ก็ได้หรือว่าไม่อยู่ก็ได้ ฉันไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไร ตัวอย่างที่สองนะคะ ก็คือเหาฉลามกับฉลามนะคะ อย่างวิดีโอที่เอามาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นตัวปลาตัวเล็กๆเนาะที่เขาจะเรียกว่าเหาฉลาม ไอ้ปลาตัวเล็กๆเนี่ยมันจะว่ายไปกับฉลามนะคะ เพราะว่าฉลามเนี่ยเวลามันกินหรือว่ามันล่าเนี่ยเวลามันกินอ่ะมันก็จะมีเศษอาหารออกมาจากปากมัน ไอ้เจ้าตัวปลาตัวเนี้ยก็จะคอยกินเศษอาหารจากตัวฉลาม แต่ฉลามก็ ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์อะไรแบบเธอจะอยู่ก็ได้หรือว่าไม่อยู่ก็ได้ฉันก็ไม่ได้แคร์อะไรนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตที่ได้ประโยชน์ก็คือตัวเหาฉลาม สัญลักษณ์ใช้แทนเป็นบวกนะคะ ส่วนตัวฉลามจริงๆก็คือเป็นศูนย์ไม่ได้แล้วก็ไม่เสียประโยชน์อะไรค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะก็คือปลาการ์ตูนกับดอกไม้ทะเลนะ ตัวปลาการ์ตูนกับดอกไม้ทะเลเนี่ยนะคะ ตัวที่ได้ประโยชน์เนี่ยมันก็จะ คือตัวปลาการ์ตูนนะ เพราะว่ามันจะไปขออาศัยเจ้าตัวดอกไม้ทะเลเนี่ยเป็นที่อยู่แล้วก็เป็นที่หลบภัย นอกจากนี้ก็ยังอาศัยพิษของไอ้เจ้าตัวดอกไม้ทะเลเนี่ยในการปกป้องตัวมันเองจากนักล่าอื่นๆนะคะ ส่วนเจ้าตัวดอกไม้ทะเลก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรือว่าไม่เสียประโยชน์อะไรให้กับตัวปลาการ์ตูนนะคะ ก็ เฉยๆนะคะ ความสัมพันธ์ก็คือตัวปลาการ์ตูนเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือเป็นบวกได้ประโยชน์ ส่วนตัวดอกไม้ทะเลเนี่ยก็ไม่ได้ไม่เสียประโยชน์ก็คือเป็นศูนย์ค่ะ ความสัมพันธ์ต่อมานะคะเรียกว่าภาวะปรสิตนะคะ ภาวะปรสิตเนี่ยมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดเนี่ยอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ โดยมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้ประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะสูญเสียประโยชน์หรือว่าถูกเบียดเบียนนะคะ ไอ้ผู้ ที่ถูก อาศัยหรือว่าผู้ที่ถูกเบียดเบียนอ่ะ เราจะเรียกมันว่า host นะคะ ส่วนผู้ที่ไปอาศัยเขาหรือว่าผู้ที่ไปเบียดเบียนเขาอ่ะไปเกาะกินเขาอยู่เนี่ยเรียกว่าปรสิตหรือว่า พาราไซต์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เห็บที่ชอบไปกินเลือดของสุนัขนะคะ ยุงที่มากินเลือดคนหรือว่า กรณีที่แบบพยาธิที่มาอาศัยอยู่ในร่างกายคนหรือว่าร่างกายสัตว์ก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าเป็นในพืชเนี่ยก็จะเป็นต้นกาฝากเนาะที่มันจะชอบขึ้นมาที่ต้นไม้ใหญ่แล้วก็จะแทงรากเข้าไปดูดน้ำเลี้ยงทำให้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยตายลงนะคะ ไอตัวที่ได้ประโยชน์ก็คือเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์บวกนะคะ ส่วนตัวเสียประโยชน์ก็คือเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ลบค่ะ ความสัมพันธ์ต่อมานะคะเป็นภาวะล่าเหยื่อนะคะ รูปแบบของสัญลักษณ์จะคล้ายๆกับภาวะปรสิตนะคะ ก็คือมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ได้ประโยชน์ เราจะเรียกมันว่าผู้ล่านะคะ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่เสียประโยชน์ เราจะเรียกมันว่าผู้ถูกล่าหรือว่าเหยื่อนั่นเอง รูปแบบของความสัมพันธ์ก็จะเกิดจากพวกสัตว์ที่กินสัตว์ชนิดอื่นเป็นอาหารนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สิงโตก็มากินกวางเนาะ เอ่อ ตัวเหยี่ยวเนี่ยก็จะมากิน ตัวนกตัวเล็กๆ ส่วนนกก็จะมากินปลาอะไรแบบเนี้ยนะคะ นี่ก็คือเป็นภาวะล่าเหยื่อ ซึ่งภาวะล่าเหยื่อตัวนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานที่เราได้เรียนกันไปในคลิปที่แล้วค่ะ ส่วนภาวะสุดท้ายนะคะ ภาวะแก่งแย่ง รูปแบบของความสัมพันธ์นี้จะเป็นลบทั้งคู่เลย หมายความว่าถ้าสิ่งมีชีวิตสองชนิดนี้อยู่ด้วยกันนะคะ คือต่างฝ่ายก็คือต่างแข่งแย่งกัน ต่างฝ่ายต่างเสียประโยชน์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นอยู่ทึบๆในป่านะคะ มันก็จะแข่งแย่งกันสูงเพื่อรับแสงแดดด้านบนนะคะ พอมันแข่งกันสูงปุ๊บ พวกแร่ธาตุที่ต้องใช้ในการเจริญเติบโตเนี่ย มันก็จะเกิดการแข่งแย่งกัน ก็จะทำให้ไอตัวต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ไม่ดีเท่าที่ควร ก็คือชะลูดนั่นเอง สิงโตนะคะที่ต่อสู้กันเพื่อแย่งเป็นจ่าฝูงหรือว่าแย่งตัวเมียเนี่ยนะคะ การที่มันต่อสู้กันเนี่ยมันก็บาดเจ็บทั้งคู่เนาะ เสียผลประโยชน์ทั้งคู่เลย หรือว่าจะเป็นตัวปลานะที่เราให้อาหารเนี่ย ในบ่อปลาเดียวเดียวเดียวกันเนี่ยนะคะ มันก็จะมาแย่งอาหารจากคนนะคะ ก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้ อันนี้ก็คือเป็นภาวะแข่งแย่งนะคะ มีเครื่องหมายเป็นลบกับลบนั่นเองค่ะ ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นสรุปเนื้อหาความสัมพันธ์ทั้งหมดนะคะ นักเรียนสามารถจดลงในสมุดหรือว่าในใบงานของตัวเองได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ